ไอ้จุก มึงต้องสร้างห้องดิมึงต้องออกรอบดิมึงก็ต้องไปสร้าง
เอาก็ไอ้เฟิร์นมันสร้างแล้วไม่ใช่หรอ
ต้องขอตังค์เฟิร์สก่อน ไม่มันออกมันตีไม่ได้มันต้องใครสร้างใครสร้างมัน
สร้างแล้ว
กูไม่มีตังค์กูไม่ได้กดตังค์มา
เก็บตังค์มาหน่อยเก็บตังค์มาหน่อย
ได้ได้ได้
เลข
สอบสร้างเลยสอบสร้างเลยเหี้ยไฟอ่ะ
เลข 14เลข14อ้าวแล้วมันจอยด้วยกันไม่ได้หรอ
มันจอยไม่ได้แต่มันเจอได้ไง
หรอ
ใช่มึงอะหมายถึงเจอกูอะมึงอะ
มาเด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 มาคือสร้างไงนะ
กดเลยนะ
50,000 หรอ
มันมีอะไรให้กดก็กดไม่50,000หรือ5,000พอ
5,000นะ5,000แล้วไอ1 ถึง 9นี่กูต้องเลื่อนไหม
เล่นหลุมเดียวพอเล่นหลุมเดียวพอมึงอะคนหนึ่งมึงเล่นหลุมเดียวพอไอ้เหี้ย
ลุมเดียวคือยังไง
ก็ตีแค่รอบเดียวไง
ก็เลื่อนลงมาแค่หนึ่งเหรอ
ก็เลื่อนลงมาเหลือสองอ่ะเหลือ1-2อ่ะ
1/2ใช่ไหม
นี่1-2อ่ะ1-2อ่ะเออ
เอออ่ะสร้างอ่ะ
อ่ะ
ได้ยังรถมาปะ
ได้ละ start lobby นะ ได้ละ
เออ
สวย
เดี๋ยวเราคุยกันนักธุรกิจนะ มา ฮัลโหลครับคุณฮัลโหลครับคุณแจ็คก็วันนี้ก็ หุ้นจีนไปถึงไหนครับเดี๋ยวจีนมา
ประกาศวันหนึ่ง ไป คืนสี่สัตว์
อันนี้จีนคุยกับนักธุรกิจ
จะกิดคุยกิดไอสัตว์ก๊อฟยังไม่ตีเลยเฮียจะกิดเลยไอสัตว์
เขาติ ก็เดี๋ยววันนี้
แคดดี้ยังไม่ได้เดินมาเสิร์ฟน้ำเลยไอ้เฮีย
ก็หุ้นจีนขึ้นเดี๋ยวเราก็จะไปตีตลาดจีนก็จะ ไปที่เมืองกวางโจว
ที่ไหนตีที่ไหนบักฮุ่งอ่ะที่ไหนบักฮุ่งอ่ะตำบักฮุ่งไปตีที่ไหน
เมืองบาง ไป เดี๋ยวเราจะส่ง
ตำบักฮุ่งอ่ะที่ไหน
เดี๋ยวเราไปที่เมืองตำบักหุ่งกันเมืองแรก
ที่ไหนที่ไหน
ตำบักหุ่งเมืองแรก
ที่ไหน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 
ไปที่กวางโจว
ที่ไหนไปไหนล่ะไอสัตว์อยู่ไหนที่ตีของมึงอ่ะอยู่ไหน
ซ้ายมือซ้ายมือซ้ายมือสุดแมปเลยซ้ายมือ คุยกับนักธุรกิจก็กูเขาบอกว่าก็ตีกันไป
เอางี้เดี๋ยวมึงวัดให้กูนะเดี๋ยวมึงวัดให้กูนะ
มาเดี๋ยวมา
ไหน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 
เนี่ยตรงเนี้ยข้างหน้าเนี่ยหลุมเนี้ยแหละ มึงสร้างแล้วเหรอ
ไม่ก็เดี๋ยวมึงตีหลุมนี้แล้วเดี๋ยวกูไปตีอีกหลุมนึง
เอาเราครับเอาเรา
เดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวผมจะส่ง
โอเคปะ
เดี๋ยวผมจะส่งหุ้นหนังไก่ผมนะเดี๋ยววันนี้หุ้นหนังไก่ผมจะเริ่มแล้ววันประมาณ3 วันนะคุณแจ็คคุณเฟิร์กแล้วก็คุณหัวคาบุกิไอหนังไก่เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะทำหลายรสนะ เราควรไปส่งที่ตลาดไหนดีวะคุณคิดว่า
ตลาดไทย
กรอบร่อยเหรอ
ตลาดไทยก่อนเลยตลาดไทยก่อนเลย
ตลาดไทยนะตีไปที่ตลาดไทยเนาะ
หนังไก่
หนังไก่ไปหนังไก่แบบมีรสแบบว่าพวกแบบว่ารสวิ่งแซ่บรสต้มยำรสอะไรอย่างเงี้ยมีหมดเอ้าเรื่องจริงนะเนี่ยคุณหัวเราะอะไรเนี่ยธุรกิจผมจริงนะ
ไอ้ถือว่าคุณฉลาดนะผมว่าคุณฉลาดธุรกิจอยู่นะ
ก็เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมจะส่งหนังไก่เนี่ย ยิงตรงไปที่ออสเตรเลียก่อน
ครับผม
ไปประเทศเพื่อนบ้านแล้วไปประเทศอาเซียน
สวัสดีครับผมมาจากรายการคนชอบหนีจะมาขอเชิญคุณรุน
ครับ ไปไหนครับจะไปไหนไปไหน
สักครู่นะสักครู่นะ
ฮกซิกและคุณตะบี้ตะบันเกิลไปออกรายการหน่อย
ไปไหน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  ไปไหน
เล่าประสบการณ์ว่าการหนีสนุกแค่ไหน โดยพิธีกรอย่างพี่ริวจัดสัมผิดและพี่เจนยานนาว
ไปไหนไปไหน ผมขออนุญาต
ครับผม
า
สูบบุหรี่คลายเครียดก่อนเพราะว่าแคดดี้ไม่มา
ขอบมากครับรายการนั้นเดี๋ยวผมไปครับ
เดี๋ยวเรามากลับมาคุยเรื่องหนังไก่ต่อครับ
ไม่ ได้เดี๋ยวผมตีก่อนนะตียังไงนะตีไง starting point คือยังไง กดอะไร กดอะไรเต
ไม่รู้ไม่เคย
ให้น้องสอนบ้างพี่น้อง
ไปโทรหากูวะหนึ่ง
มีแต่แคดดี้ผู้ชายนะวันนี้พี่จุก
ใครแม่งมีเบอร์กูวะรั่วจัด
โอ้ยใช่เหรอ
ฮัลโหลครับ
โจกอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นามก๊อฟครับมาคุยธุรกิจอ่ะมาปะ
เออมีคนจะไปหามีคนอยากเจอ
ได้มาเดนามก๊อฟนามก๊อฟ
เออ
มาเลย
เออ
ตีไงตีไง
ตามไปเลยมีอ้าวมีระเบิดลูกใหญ่ป่ะครับคุณ
ใครวะ
ประชุชวนใช่ไหมครับ
แล้วเมื่อไหร่คุณจะตีเนี่ยฮะคุณจุก
เมื่อกี้คนไอเสี่ยแปดริ้วครับมหาเศรษฐีต้นเป็นเศรษฐีแปดริ้วโทรมาผม
เหรอ เสียแปดริ้วนี่โดนไปคนหนึ่งแล้วยังเหลืออีกคนหนึ่งใช่ไหมครับตอนนี้
เหลือครับผมก็เมื่อกี้น่าจะเป็นบังซุปนะครับโทรมาหาผมน่าจะเป็นเรื่อง
อ๋อ โอเคครับเมื่อกี้น้องผมไปแล้วน้องผมไปสวรรค์แล้วตอนเนี้ย
คุย น่าจะคุย
เสียแปดริ้วเหมือนกัน
เรื่องครับผมเรื่องเป็นกาแฟนะครับเป็นกาแฟ
จะเป็นกาแฟหรือจะแก่ฟ้านี
นี่
เพื่อที่จะเราจะได้รักกันนี่
ตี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 ไงตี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 ไงตีไงตีไง
นี
นี่ตีไงตีไงนี่ตีไง
่
ตีไงตีไง
มันมีจุดไม่ใช่หรอตรงธงอ่ะจะมีจุดไม่ใช่หรอในแมปอ่ะมีธงอ่ะ
ตีไงตีไง นี่ไงก็รอตีอยู่เนี่ยมันตีไม่ได้น่ะ
มันมีธงอ่ะธงอ่ะซีมันมีธงอ่ะธงอยู่ไหนแล้ว
เอาหรอครับใครไหนนักธุรกิจมาจากไหนเนี่ยใครเนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอันนี้
อ๋อไอ้จุงเหรอครับอ๋อโอ้โทษทีครับนักธุรกิจจุงโอ้ศิลปินจุงนี่โรลลิ่งลาวปีนี้มีเขานะเนี่ย
ครับผม อ๋อครับผม อ๋อมัน เฮ้ยมีครับ
ที่เขาไปเต้นเย้ยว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 อยู่หน้าห้างอ่ะ ไม่ตีไงเนี่ยนี่ตีไงเนี่ยกดอะไรเนี่ย
สวัสดีครับคุณจุกลู สวัสดีครับพี่แจ๊ค
ตีไงนี่ตีไง
เดี๋ยวน้อง ไอ้ยมึงสอนมันตีดิตีไงเอากอล์ฟอะ
ตีไง
พี่จุกเวลาพี่จับไม้อะพี่ต้องจับสองมือ
ไม่มันอยู่มึงตีตรงไหนไหนหลุมมึงอยู่ไหนอะ
ไม่ใช่มันกดอะไร เนี่ยหลุมมันอยู่นี่นี่หลุมเนี่ยหลุมมันอยู่ตรงนี้
ใช่มันต้องมีธงอ่ะตรงธงอ่ะ
อันเนี้ยมันหลุมไงแต่ว่าที่ตีมึงอยู่ไหนมึงจะตีหลุมไงไอ้สัตว์
เออ
อ๋อธงอยู่หลังธงอยู่ข้างหลัง มันเป็นจุดใช่ไหม
เออ
มันเป็นจุดมันเป็นจุด
ไม้ 104
ล้างไหน
จุด
ทีแล้วยังไม่
ล้างไหนล้างไหน
ข้างหลัง
ติดเลยเนี่ยเศร้าว่ะ
นู่นนู่นนู่นที่นู่นนะข้างหลัง
ล้างไหน เกาดิเกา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 
ดูดิขึ้นมา
เหมือนหมาเลยไอ้เหี้ย
ไปไปตีกอล์ฟไปตีกอล์ฟไปดีกว่าเราธุรกิจนะธุรกิจดีกว่า
ไป เร็วเร็วตามมาตามมาตามมาเร็ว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 
แล้วธุรกิจคุณเป็นไงบ้างเนี่ยเสื้อ Never Give Up คุณเนี่ย
Never give up เหรอครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็กำลังจะอยู่ในขั้นตอนการผลิตครับ
ถึงไหนแล้ว น้องบ่าวทำกี่ตัวเนี่ย
ผมคิดอยู่ว่าผมจะทำผมไม่ได้ทำเป็นริ้วหรือว่าจะเป็นเสื้อแขนสั้นดีครับ
ทำกี่ตัวนะ
ผมกำลัง
น้องบ่าวทำกี่ตัวนี้ทำกี่ตัวนะ
ทำ ผมทำประมาณ ห้าห้าห้า
50 ตัว
เออ ห้าตัวห้าตัวผมไม่มีงบครับผม
5 ตัวให้ใครใส่บ้างเนี่ย เดี๋ยว
พรุ่งนี้
น้องบ่าวเอา
ล้านพรุ่งนี้ล้าน
น้องบ่าวเอาเสื้อ Never Give Up มาให้พี่ใส่บ้างนะเดี๋ยวพี่จะ ใส่ฟรีนะ
Never give up ไม่มีครับผมไม่เคยทำคอลเลคชัน Never give up ครับผม give up นี่คือ give up ให้ใครครับ give up นี่คือ give up ไหน
Never give up นะ Never give up Never give up นะ
give up ไหนครับผม give up
Never give up นะน้องบ่าว
ไม่มีนะครับผมไม่เคยทำแบรนด์ give up นะครับผม
ระยะ strength 75แรงลมวันที่111 YDS 2 pin 285แรงลมอยู่ที่ความสูง8ฟุต
ทูปินไว้จุกแต่
ให้มันสูงได้แค่นี้เหรอ มันสูงได้แค่นี้เหรอการตีอ่ะ
เออ ตีไปเถอะ
ได้เดี๋ยวตีให้ดู
ไอ้จุกไอ้จุกนี่ไอ้จุกตีเข้านี่ไอ้จุกจุกถัดมาจุกตีเข้านี่
ชุดอะไรชุดกดแคปอ่ะ
นี่นี่จุกนี่นี่จุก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 
อะไรเดี๋ยวกูลั่นเลยมาไอ้สัตว์ เดี๋ยวกูลั่นเลยมา ตียังไงวะมันตียังไงวะ
เนี่ยเข้าหลุมดีไงหลุมดำเนี่ยจุกหลุมดำเนี่ย
สวิงนะกูสวิงแล้ว ปัง
หลุมดำเนี่ย
เออ เออ
ไหนอะ
เอาไม่ตีอ่ะ
ไหนมึงไม่ตีอะ
ปัง อุ้ย สวยจัดตีโคตรสวยอ่ะ
ต้องไปตามเก็บนะใช่ปะหรือว่าไง
ต้องไปตีตรงนู้นต้องไปตรงนู้นไป
ไปดิไป แล้วสรุปว่าเอาหลุมดำหรือเอาหลุมไหน
หลุม19ขอไปหลุม19ขอไปหลุม19หลุม19
ฮะ
ไปเขียนในห้องเลยก็ได้
มีที่ไหนจุกอยู่ที่นั่น
ไม่ไปเขียนในชีตก็ได้ เดี๋ยวผมค่อยแทนให้ทีหลัง
มันต้องตีหลายรอบเหรอมันตีสูงกว่านี้ไม่ได้เหรอ
มึงต้องตีไปถึงหลุมนู้นอะที่มึงไปวิ่งเมื่อกี้หลุมนู่นอะ
แล้วมึงไม่ตีกันเหรอ
เออ
มันตีได้คนเดียว
ดูไง
แล้วมึงเห็นกูตีไหม
เห็น
โทษพี่
หูยชื่อกูไม่
เฮ้ยเอาดี
มันอ่ะมีทรงนั้นอ่ะอัน
เฮ้ย
ส่งวะส่งได้
นี้ดูเลย
ไอ้
อะ
ดูแบบว่าไอ้นี่มาแน่เลยพวก
เหี้ย
ส่งแม่งได้
แบบของฝาก
เฮ้ยเย็ดโด
อะแหละ
นักกอล์ฟอ่ะ ดูแบบพวกของฝากนักกอล์ฟมาชัวร์ตรงนี้
มา
ไอ้เหี้ยมึงแม่งโคตรแบบ
โหมึงนอนดึกนะ เนี่ยถ้า
one of the one one of อะ
มึงดูของฝากนะก๊อฟนี่มึงโคตรนอนดึกอะไอ้อะมึงเหมือนพวกดูบอลเสร็จอะ
นองดึกแล้วมึงนองดึกอะมึงเหมือนคงจีนอะมึงนองดึกอะ
นั่งดึกไงนั่งดึกไงนั่งดึกนั่งนั่งนิ่งนั่งเนี่ยนั่งนั่งดึกไงนั่งนั่งนั่งไง
มึงนองดึกอะเออมึงนองดึก
มาเดี๋ยวกูพัดโชว์
เฮ้ย
เอ้ยมันติดหลุมเลยไอ้เหี้ยเอาดี
เยสออนกรีนว่ะไอ้เหี้ยแม่งต่อเอ้ยออนกรีนอ่ะออนก
มึงเห็นเหรอมึงเห็นปะ
เห็นดิเห็นเหมือนกันหมด
รีนอ่ะ อันนี้คือจะเอาพาแล้วนะเก็บพาแล้วนะเก็บพาแล้วเก็บพาแล้ว
ตีลงไว้สายหนึ่งอะ มึงทำอะไร
จุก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 
มึงทำอะไรเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ยไม่ลง
ไม่ลงไอ้สัตว์อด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 ไม่ลงอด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 
ไอ้เหี้ยมึงต่อยกูมันบั๊กเว้ยเมื่อกี้ มาอันนี้ของจริงละ
อันนี้ส่งโปรจุกไปแข่งอันนี้นะโอลิมปิกอะโอลิมปิกปารีสอะ
เดี๋ยวให้เฮียมันเฮียนี่ไปแข่งรอบ28เลย2028เลยอยู่ถึงไม่ได้มึงอะฮะ ฮะเฮ้ย เฮ้ย
เย้เก็บพา
ครับผม
แล้วแคดดี้ไปไหนอะ
ไม่มีสัตว์
ที่ไม่ที่มึงจ้างมาแล้วมึงให้เขาแคดดี้เสร็จแล้วมึงก็จะซี่เขาต่อเลยอะที่มึงจ้างเขาอะ
ไอ้เหี้ย กะลั่นดิกะลั่นหมดอะห
<laughs>
ลุม19กูเหมาอะกูโฮอินวันเลยอะ
เสร็จยังเสร็จยัง
เอ้ยมึงเห็นมึงได้ดูบาสปะมึงได้ดูบาสโอลิมปิกล่าสุดปะรอบชิงอะไอ้เหี้ยสตีฟเคอร์รี่แม่งโคตรสุดอะไอ้เหี้ย
ดูดู ดู ใครวะ
แม่งแบกจัดอะสตีฟเคอร์รี่อะ ใครวะแล้วมึงดูทำเหี้ยอะไรแล้วมึงไม่ได้ดู
ใครวะ
<laughs> มึงบอกว่ามึงบอกใครวะแต่มึงบอกไอ้เหี้ยมึงเป็นยาอ่อนเหรอเนี่ยไอ้เหี้ย
เอามึงด่ากู
แล้วไม่ไปแล้วมันต้องไปตีตรงไหนตรงนี้นี่มันต้องตรงนู้น
เป็นอะไรอ่ะไอ้เหี้ยมึงไม่พอใจมึงจะด่ากูทำไมอ่ะกูไม่ได้ดูอ่ะไอ้สัตว์
ต้องตรงนู้น ตรงนู้นตรงนู้น แล้วมึงบอกว่าดู
กูผิดอะไรอ่ะ
มึงทรงแบบพวกเกมบอลอย่างเดียวเลยอยู่เวน
สตี ฟคุยสตีฟ
สตีฟเคอร์รี่มันชื่อสตีฟเคอร์รี่
ไม่ใช่
สตีฟแฟต
สตีเว่นไม่ใช่เหรอวะ
สตีฟแฟต สตีฟเคอร์รี่สตีฟโอ
สตีเฟนหรือเปล่า
สตีเว่นไม่ใช่เหรอ
เว่นอะไรเฮ้ยมึงดูอะไรกูบอกบาสเกตบอล
มันชื่อสตีเฟน เอ้ยไอ้มึงโทรมึงไอ้เจตี้อ่ะมึงอ่ะเจตี้เพื่อนมึงอ่ะไปไหนเพื่อนมึงอ่ะ
กูมีเบอร์มัน กูมีเบอร์ใครเลย
ลูกพี่มึงอ่ะลูกพี่มึงอ่ะลูกพี่มึงอ่ะ
มึงมีเบอร์มันมึงไม่โทรหามันนะ
ไม่มี โหจุกตูยังเหม็น
<laughs> เอานะ
โหลั่นจัดเลยไอ้เหี้ย
ลั่น มันสูงได้แค่นี้แหละแชท สวยไฟเวอร์ไฟวิ่งอะไรไม่รู้มันบอกว่าเขียวอ่ะสีเขียวคือตีไม่พลาดอ่ะ
แฟร์เวย์แฟร์เวย์
ใช่อ่ะแฟร์เวย์อะไรแฟร์เวย์มันก็ไอ้นี่ดิโชคดีเหรอ แฟร์เวย์
นั่นแฟร์เวย์ไอสัตว์
อะไรมึงมั่วไปะเนี่ยทรงมึงใช่ปะเนี่ยสากลเนี่ย
เออ แต่เต้นไหนต่อเต้นไหนต่อ
เนี่ยข้างหน้าเนี่ย กูเอาเข้าเลยนะ
เอ้ยแม่งเฟี้ยวอ่ะแม่งเห็นลูกกอล์ฟด้วยโคตรเฟี้ยวอ่ะ
กูเอาเข้าเลยนะ
ไหนอะหลุมไหนอะ
อ่ะมามีใครเดินมากูปะมา
หลุมไหนหลุมไหนหลุมอยู่ไหน
หลุมเนี้ยหลุมเนี้ยหลุมเนี้ยกูเอาเข้าเลยเอาไหม
หลุมอยู่ไหนหลุมอยู่ไหน
เนี่ยข้างหน้ากูเนี่ย ตรงหลุมตรงทรายอ่ะตรงทรายอ่ะเออ
อ่ะนู่นเหรอ มากูให้ล้านหนึ่งถ้ามึงแทงลงแต่ว่ากูขอแสนหนึ่งถ้ามึงแทงไม่ลง
เดี๋ยวขอดูก่อน มา
จับไม้มั่นยังมึงอ่ะ อ่ะมึงจับไม้มั่นยัง ไอ้จุก
เอานะ
มึงจับไม้มั่นยัง
เอานะ
เอ้ย
ทำหนึ่งไปหนึ่งมันไม่ตรง
มึงจริงจังเกิน
ไม่ต้องจริงจังเว้ยมันต้องเอาจริง
ออกรอบไหมนานๆที่ออกรอบไหมเฮียนานๆอ่ะ
ครับ คือพี่ตูนเห็นแววกูเขาอยากพากูไปตีกอล์ฟอ่ะ
เอ้ยมึงถ่ายรูปไปดิมึงถ่ายรูปส่งไปดิไอ้จุกเนี่ยก่อนตีเนี่ยหลุมสุดท้ายเนี่ยมั่นใจว่าลงเนี่ยเป็นวิดีโอไอ้จุกส่งวิดีโอให้เขาดิ
กูจะถ่ายยังไงแล้วกูก็มือเดียวนะ
อ้าว
อ่ะมา จังหวะนี้นะครับก็ ไทเกอร์จุกกำลังลงหลุมที่2ครับผม
ครับผม ครับ
ก็ สองฝั่งนักกอล์ฟครับมาดูการตีที่ถูกต้อง
ครับผม
ครับผม
แสนหนึ่งมาจุกแสนหนึ่ง
อะไรกูบอกกูไม่ได้เอาเลยสัตว์
แล้วมึงท้าทำเหี้ยอะไรวะ ฮะ แล้วมึงจะท้าทำเหี้ยอะไรไอ้สัส
กูท้าเฉยๆกูท้าแต่กูไม่ได้เอานี่กูเอาแล้ว
ฮะ
กูไม่ได้เอานี่เฮียกูท้า
มึงจะท้าทำเหี้ยอะไรเด็กเหี้ย
ขึ้นไม่ได้วะ
มึงก็ว่าไปเลยเดี๋ยวกูลงให้แล้วมึงจะได้ขึ้นไง
<laughs> เร็วเร็วกูจะไปตีพัดหลุมที่นู่นไป
ไปเล่นเกมแล้ว เลิกเล่นเกม
เอาป่ะตรงเนี้ยเอาตรงเนี้ยอ่ะ100,000เอาป่ะ เอาป่ะ 100,000เนี่ย
ไหนรูมไหนโอ้จุก
โอ้โหเฮีย
คุย
มึงก็ ลงแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอางี้มึงนั่งเป่ากบได้ปะมึงไม่ต้องใช้กอล์ฟอ่ะมึงเอาเป่าปากได้ปะเดี๋ยวกูให้มึงล้านหนึ่งถ้ามึงเอาเป่าลงอ่ะ
อ่ะ 100,000 100,000
อ่ะแสนหนึ่งอ่ะ
100,000นะ
ถ้าไม่เข้าแสนหนึ่งนะ
ได้ กูให้มึงบังหลุมด้วยอ่ะกูให้มึงบังหลุมด้วยเอาป่ะ
อ่ะเอาดิเอาดิกูเล่นมากูเล่นมาจัมโบ้นะจัมโบ้นะปิดตาจัมโบ้นะ
กูปิดตาได้เดี๋ยวกูปิดตาได้ กูปิดตาเลย ปิดตาจัมโบ้เลยมา
ปิดตาจัมโบ้นะมา เนี่ย ไหนอะ
เข้าเปล่า
ไหนอะแสนหนึ่งจุก39
เข้า
39จุก 39
เอาไม่เข้าเหรอเอา
39 39
ใช่เหรอวะ
39ควยจับไม้ยังไม่มั่นเลยไอ้เหี้ย
โอ้อะไรอ่ะเอาเรียบร้อยโดนแสนหนึ่งเนี่ยโดนแสนหนึ่งนะโดนนี้โดนแสนหนึ่งนะ
ไอ้สัส
เรียบร้อย
เอ้า ก็แสดงว่ามันก็ไม่เข้าจริงดิ
เมื่อกี้ไม่เข้าไงเมื่อกี้ไม่เข้า
ก็กูปิดตาเมื่อกี้กูปิดตา
39แสนหนึ่ง
อะไรมึงบอกมึงไม่เอาไอ้โง่
ใครไม่เอา
มึงอะไม่เอามึงก็พูดอยู่
ใครไม่เอา
มึงก็บอกมึงบอกว่าเป่ากบมึงบอกว่าเป่ากบดีกว่า
ใครไม่เอาไอ้สัตว์
เฮ้ยขอหาหน่อยดิจะตายอีกแล้ว
กูไม่มี
เลข14มีไหมมีใครมีไหม
มี
อ๋อ ไหนกูก็ตายแล้วนะ คุณกำลังหิวตอนนี้คุณกำลังหิวมาก
ไม่ได้ไปผับอะไป
แล้วเราขี่รถกอล์ฟไปได้ไหม
ได้ อ่ะก็ฉันมีรถกอล์ฟให้เธอขี่
ไปเลย ไปเลยไปเลย
มีหมีให้เธอนั่ง
ครับผม
มีรถถังให้เธอขับ
รถกอล์ฟรถกอล์ฟ
มีโทรศัพท์ให้เธอยืม
รถกอล์ฟรถกอล์ฟ
จุกขึ้นมีจังหวะอย่างเนี้ยกูได้ skin ไอ้นี่เล่นอะไร
มีแต่ฉลาม ภาพอยู่ไหนภาพอยู่ไหน
อยู่ด้าน RCA มั้งไม่ก็ทองหล่อ
ไกลเกินเอาใกล้ๆเดี๋ยว ไอ้นี่ไหมเช็คอินเช็คอินคลองหกนี่เด็กรังสิตเขารู้กัน
อืม กระเป๋ม
อ่ะรู้กันรู้กันรู้กันเขาเช็คอินคลองหนึ่งอ่ะก็หกอ่ะเดี๋ยวไปคนทักษิณดิคนทักษิณดีกว่าปะ
กระเป๋ ม กรับ
เอาไหม
คนทักษิณอยู่ไหน
เขา คนทักษิณอยู่เพชรบุรีใช่ปะ
ให้บริษัทใหม่เหรอ
เออน่าจะไปปะ
ไม่อยู่กรุงเทพไม่ไหนกูจำได้ฮะ
คนทักษิณอะนะก็เฮียแล้ว
ใช่อยู่กรุงเทพไม่เขาเปิดสาขาที่กรุงเทพอยู่
คนทักษิณอยู่คนทักษิณอยู่ เขาบอกอยู่บางกะปิเขา
มีป้ายที่หลักไง
บอกว่าอยู่บางกะปิ
เอาแล้วไม่กรุงเทพตรงไหนอะ
บางกะปิเหรอ
แล้วไม่กรุงเทพตรงไหนอะ
ไม่รู้อะ
บ้านนี่ไง
บ้านไอ้นี่เนี่ยบ้าน ใครปะ
โรเบิร์ตอะ
อ๋อเออใช่แถวนั้นใช่ปะ ใช่นะคนทักษิณอยู่แถวนั้นเหรอวะกูเพิ่งรู้เนี่ย
อืมใช่ ใช่ใช่เด็กโอ้ยตรงนั้นไอ้เหี้ยเขามอรามเขาต้องเปิดมอรามปะ
กูรู้ว่าเขาอยู่ มอราม ทักษิณเหรอ
มอรามมอรามคนใต้เยอะ
ไม่รู้อ่ะไอ้อะไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
มอรามคนใต้เยอะเรียนกฎหมาย
กูนึกว่าเขาไปเปิดแถวใต้นะที่จริงอ่ะแถวนู่นอ่ะแถวเพชรแถวโซนจะไปใต้อ่ะ
ไหนไม่ไปผับอ่ะไหนผับอ่ะ
ก็เนี่ยกูก็ไม่รู้ไง
ไปกาลาดไปขอข้าวเขาแดกไปนะ
ใช่อ่ะมอรามแต่คนใต้อ่ะคนใต้ไปเรียนกันนะครับ
มึงเดินไปเขาถือกรงนกกรงหัวจุกมาเรียนในมอรามอ่ะ
พวกวัวชนอะไรเงี้ยนะ
จุกจิกก้อยบอกอะ เออเขาเดินยืนดีดนิ้วน่ะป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 ะ
เพื่อ
เอาไล่เรียกนกไงให้นกร้องไง ขอข้าวเลยอุ้ย
โอ้ย
ขอข้าวหน่อยครับขอข้าวหน่อยครับขอข้าวหน่อยครับคุณผู้หญิงครับ
ฮัลโหลครับมีข้าวแบ่งไหมครับพี่สองคน
มีครับ
ขอหน่อยได้ไหมครับเลข14ครับ
ผมให้คนละจานแล้วพี่ชาย
ครับผมของมากครับ
พี่เล่นครับ
เลข14 ครับเลข14 ครับ
ที่เขาให้คนละจานเพราะคิดว่าการที่เรากินข้าวที่หมดจานเนี่ยมันก็เหมือนการที่หมดใจ
ใช่ ใช่ครับผม
ผมไหมครับพี่แจ็ค
มันก็เหมือนไก่อะ ที่เธอขี่อะ
เหมือนไก่อ่ะเอาง่ายๆอ่ะเอางี้เหมือนข้าวผัดอ่ะ
แล้วก็เหมือนเรือกล้วยที่เธอนั่งอะมีเหมือนส้มตำในครกที่เธอกินอะ
เหมือนข้าวผัดอ่ะ เหมือนข้าวผัดใส่ไข่อ่ะเอาง่ายๆอ่ะที่เขาให้ส่งมาสองจานเหมือนข้าวผัดใส่ไข่อ่ะ
จริง เอ้ยแต่อยากกินข้าวผัดไข่ว่ะกูไม่ได้กินนานละ
ก็กินดิก็ลั่นดิข้าวผัดไข่หมูสับ หมูเคี่ยวหมูสับ
ไม่ต้องใส่หมูเดียวข้าวผัดไข่แบบก็คือแม็กกี้อะข้าวผัดไข่แม็กกี้อะ
ต้องผัดแบบโบราณนะผัดแบบโบราณนะ
ใช่ข้าวผัดไข่แม็กกี้ไง
ผัดแบบโบราณ
ผัดไข่แม็กกี้เค็มๆไง
ก็คือผัดแบบ ถ้าใส่แม็กกี้ก็คือถ้าใส่แครอทด้วยนะใช่ไหมเพราะข้าวผัดเด็กใช่ไหมที่มึงจะกินอ่ะ
ใช่ใช่
ก็ลั่นดิมีเหรอตอนนี้มีอยู่มั้งรังสิตอ่ะ
เซเว่นเนี่ย
โอ้อย่าเลยเซเว่นอ่ะมันจัดเลยนะ
เอ้ยกูไม่กินไอสัตว์
โคตรมันอ่ะกูบอกให้
มันน้ำมันเนี่ย
แห้งด้วยมันแห้งด้วยเว้ย
อ๋อมึงเคยกินอะไรฮะ
กินบ่อยเฮียแต่กูตอน
ที่มันมีรันเตาใช่ไหม
เออมันก็มีบ้างอ่ะอันนั้นคือข้าวผัดอเมริกัน
ใช่ไหมใช่ปะที่มันมีพวกรันเตาอะ อ๋อ
ที่มีแครอทถั่วลันเตาถั่วอะไรเงี้ย
อ๋อครับพี่ชายทำอะไรนะพี่คนในวอลอะ
ผมไม่เนี่ยครับผมกำลังสั่งข้าวกินครับ
แล้วพี่ทำอะไรอยู่เนี่ยคนเดียว
ใครมึงคุยกับใครอะ
ไม่ได้ทำเลยครับ มันชื่ออะไร
มึงคุยกับใคร
มันชื่อเลก้าสไตล์อ่ะชื่อเลก้าสไตล์ ชื่อเลก้าสไตล์
คือเหี้ยเหล็กก้า